สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับ วันนี้ฮะเป็นวันเสาร์นะครับ หลังจากการเปิดตัวของ All New Mazda BT-50 นะครับ รถนั้นลงโชว์รูมกันตั้งแต่วันที่เปิดตัวแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้เห็นว่าชุดแต่งที่มันมีอยู่ในโบชัวเนี่ยนะครับ ผมเห็นมีบางเจ้าบาง dealer เนี่ยเขามีรถที่ตกแต่งไว้แล้วนะครับ เราก็เลยหาว่าในกรุงเทพนะไม่ต้องไปไหนไกลมีไหม เราก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ มาเจอที่ Mazda JP บริเวณเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ ถนนประดิษฐ์มนูธรรม เรามาดูกันเลยครับ รุ่นที่เขานำมาติดตั้งอุปกรณ์นะครับสำหรับที่นี่นั้นเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นท็อปสุดของเครื่องยนต์ 1.9 ลิตร ก็คือ 1.9 ลิตร DBL Hi-Racer Hi-Racer ก็คือขับ 2 ยกสูงเครื่องยนต์ 1.9 4 ประตูครับ เจ้าคันนี้นะฮะ ไล่มาเลยนะครับ ด้านหน้าเราเห็นกันมาหมดแล้ว คันนี้นี่เป็นสีน้ำเงินด้วย น้ำเงิน Gun Blue ครับ น้ำเงินเข้มเลยนะครับ แล้วพอไปเจอกับชุดแต่งสไตลิ่งบาร์เขาเป็นสีดำ สีจะไม่โดด บางคนที่ชอบรถแบบให้มันโทนเดียวกันคุมโทนเนี่ย เอ้ย สีนี้โอเคนะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับที่ติดตั้งมานะตรงนี้นะครับ อาจจะยังไม่ได้ครบทุกของแต่งนะครับ นี่ คิ้วตัวนี้เขาเรียกว่าคิ้วด้านหน้านะครับ ประกบเข้ามา ถ้าเป็นรถ standard นะครับ มันก็จะเป็น clean เลยนะครับสำหรับกันชนทางด้านหน้า อันนี้ก็จะมีการตกแต่งมาแล้วก็เป็นงาน2เฉดนะครับ จะเป็นสีเงินเงาเงาด้านล่าง นี่ประกบเข้าไปด้านใต้เลยนะครับ โดยคันนี้นะฮะก็มีเซ็นเซอร์ทางด้านหน้า 4 ตำแหน่งนะครับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนการชน มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เขาก็เลยทำชุดแต่งเนี่ยนะครับให้มันไม่โดน เห็นไหมไม่โดนก็หลบครับ อันนี้ 1 ชิ้น ชิ้นนี้ราคา 7,400 บาทนะฮะ 7,400 บาทราคาน่าจะยังไม่รวมแวตนะครับ หรือรวมแล้ว <laughs> สอบถามมาแต่ว่าราคาประมาณนี้ ตีว่าประมาณนี้นะฮะ ก็ Mazda BT-50 นั้นยังไม่มีกล้องรอบคันนะครับ ไม่ต้องหานะฮะ ไม่ต้องหาเลย ไม่ต้องหาเลย คือข้อดีนะครับสำหรับในรุ่น 4 ประตูยกสูงของ BT-50 นะฮะ คือตั้งแต่รุ่นราคา 891,000 บาท ตั้งแต่ราคานั้นเนี่ยคุณได้ Blind Spot Monitoring คุณได้ Rear Cross Traffic Alert ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาที่จะอยู่บริเวณกระจกมองข้าง แล้วก็ด้านท้ายตัวรถเนี่ย Mazda ให้หมดเลย ที่เป็นยกสูงนะครับ ที่เป็น 4 ประตูทุกเกรดนะครับ ดีมาก แต่ว่าถ้าเป็นพวก cab เปิดได้ freestyle cab ไม่ได้นะครับ แม้ว่าจะเป็นรุ่นยกสูงก็ตามนะครับ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยไอ้ Blind Spot กับ Rear Cross Traffic Alert เนี่ย ถ้าเป็นค่ายอื่นเนี่ยเขาจะให้แต่ตัวท็อปนะครับ แม้ว่า Mazda ตัวท็อปสุด ไม่ว่าจะเป็น 1.9 Hi-Racer ตัว SP หรือไม่ว่าจะเป็นตัว SP ที่เป็น 4x4 นะครับ จะไม่มีพวกระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ แต่เขาก็เกลี่ย Blind Spot แล้วก็ Rear Cross Traffic Alert ในรุ่นอื่นๆด้วย พูดง่ายๆคุณสามารถได้ 2 ระบบนี้ในราคาเพียงแค่ ไม่ถึง 900,000 สเปคเนี่ยผมไล่มาเยอะแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ไปขับครั้งแรกนะครับ แต่ไล่ให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นขับ 2 ยกสูง 4 ประตู 1.9 ลิตรนะครับ รุ่น SP ท็อปสุดนะฮะ ก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ ไฟด้านในจะเป็นแบบ Bi LED นี่เป็นโปรเจคเตอร์ Bi LED นะครับ Daytime เนี่ยจะมีเป็นวงแหวนใช่ไหม แล้วก็เป็นจุดด้านในด้วย ส่วนการตกแต่งที่เหลือเนี่ยสำหรับ Mazda ก็สไตล์โคโดดีไซน์นะครับ กระจังหน้าล้อมกรอบด้วยแนวโครเมียม บริเวณ ไฟนะครับ ตำแหน่งของไฟเลี้ยวจะอยู่บริเวณมุมกันชนนะครับ ด้านบนสุดตรงกลางจะเป็นไฟหรี่ และด้านล่างสุดจะเป็น ไฟตัดหมอกแบบ LED นี่นะ นี่นะ นะครับ แบบนี้ ชิ้นต่อมานะครับ เรามาดูที่ซุ้มล้อ 4 ชิ้น รอบคัน 14,000 บาท ราคายังไม่รวม VAT นะครับ ก็นี่เลย เห็นไหม เป็นสีดำด้านนะครับ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ ลองดูนะ ไม่รู้ว่าทำสีอะไรอย่างไรได้บ้างนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย standard ของแต่งจากโรงงานมาแบบนี้นะครับ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ เพราะว่า Mazda BT-50 ตัว All New ที่เพิ่งเปิดตัวเนี่ย ไม่มีรุ่นที่จะเป็น Top Option แบบมีชุดแต่งเหมือนพวก Wildtrak Rocco V-Cross Athlete Pro 4X Pro 2X คือเขาไม่มี แต่ว่าถ้าคุณอยากได้คุณก็เพิ่มเอานะครับ คุณก็เพิ่มเอา จริง ๆ แล้วเขามีล้อแม็กด้วย ล้อแม็กที่เป็นขนาด 18 นิ้วเท่ากันเลย แต่ว่าเป็นสีดำออกดำด้านๆหน่อยนะครับ เป็นแม็ก 6 ก้าน แล้วก็ตัวบริเวณดุมล้อเนี่ย จะเป็น ตัวปิดตรงกลางเนี่ยคนละชิ้นกันนะครับ โดยล้อแม็ก ตัวตกแต่งนั้นเนี่ยจะมีราคาต่อวงนะครับอยู่ที่ 5,900 บาท ก็คูณเข้าไป 4 วงว่าตกแล้วกี่หมื่นนะครับ โดยดุมล้อเนี่ยคุณจะต้องแบบซื้อมาพร้อมกันนะ แต่ว่าดุมล้อของตัวที่เป็นล้อแต่งเนี่ยมันจะเห็น น็อตล้อ 6 น็อตอะนะครับ มันจะเห็นด้วยนะครับ ช่วงล่างนะครับก็จะเป็นปีกนก 2 ชั้นนะครับ แล้วก็ดิสเบรกที่ด้านหน้า ด้านหลังเป็นดรัมเบรก ส่วนยางติดรถนะครับเป็น Bridgestone Dueler นะฮะ ก็รู้กันดีแล้วผมบอกหมดแล้วนะครับ 265 60 R18 ซุ้มล้อเนี่ยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 14,000 บาทนี้ราคายังไม่รวม VAT นะครับ เท่าที่ผมถามนะ รอบคันนะครับ ก็คือ 4 ชิ้น อันนี้คือซุ้มล้อจากโรงงานจะเป็นสีดำด้าน แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ แต่งานจากโรงงานนะข้อดีคือมันสามารถใส่กับตัวรถได้เลยเห็นไหม คือมันจะเว้าเว้นพวกแบบบังโคลนให้เราออกแบบมาเนี่ย มันรับกับตัวถัง มันจะไม่ได้นูนจนเกินไปจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินตัวล้อไปเยอะนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าคุณจะไปแบบใส่ยางใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ มันก็ยังคลุมได้อยู่ แล้วก็ยังดูเต็มซุ้มพอดีนะครับ ได้นี่นี่นี่ ก็ประมาณนี้นะฮะ ดูดีดูดี แต่ว่าบางคนอาจจะเอาแบบ เอาทรงนี้แหละ ไปผลิตเพิ่มหรือว่าไปทำเป็นชุดแต่งของตัวเองหรือว่าจะไป ทำสีเพิ่มก็ได้แล้วแต่นะครับแต่นี่ก็มี 4 ชิ้นนะครับ ขยับขึ้นมาเนี่ย จะเป็นตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยมีจากโรงงาน ก็คือใน 4 รุ่นที่เป็นขับ 2 ยกสูง 4 ประตู ติดตั้งมาให้เลยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับในรุ่นท็อปๆเขานะครับมันจะเป็น Hi-Racer หรือว่า 4x4 ก็ดี Mazda ให้มาเลย อันเนี้ยมีมาเลยคุณไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับเว้นแต่ว่าคุณไปซื้อ 4 ประตูตัวที่เป็น Hi-Racer รุ่นล่างๆนะครับจะไม่ได้ชุดแต่งนะครับก็จะมีกาดบริเวณประตูทางด้านล่างจะเป็นสีดำด้านเหมือนกันอันนี้ผมไม่ทันได้ถามราคามานี่ก็จะเป็นซุ้มล้อทางด้านหลังนะครับเห็นไหมงานเขาก็จะเว้ามานะครับ เมาส์มารับกับมัดกาด ทีนี้มาดูนี่เลย ไฮไลท์ styling bar นะครับ ติดตั้งได้หมดสำหรับรุ่นที่เป็น 4 ประตูยกสูงติดตั้งได้ถามว่า shape มันเหมือนกับของใคร shape หลักๆแล้วโดยรวมเนี่ยจะเหมือนกับ Isuzu D-Max X Series ตัว X Series เขามี Sport Bar ใช่ไหมของ Mazda ด้วย Styling Bar นะครับใครที่แบบว่า อยากชอบเลยชอบดีไซน์โคโดดีไซน์ของ Pick Up จาก Mazda นะครับแล้วต้องการชุดแต่งเพื่อไปชนกับพวก Wildtrak Rocco ชิ้นนี้สำคัญมากนะครับ อ่ะลวดลายนี่ต่างจากตัว X Series แม้ว่า shape มันจะเหมือนกันนะครับเห็นไหมของเขาก็จะมีงานที่มันเข้าชุดกันกับบริเวณชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อกาดบริเวณด้านข้างของตัวรถที่ประตูนะครับก็จะเป็นงานสีดำเหมือนกันเป็นดำด้านนะครับแล้วก็มีการเว้างานพวกนี้เสียดายนะมันน่าจะแบบมีแบบเป็นอักษรหน่อยนะครับก็จะดูดีขึ้นแต่ shape เนี่ยคุณดูครับรูปทรงผมว่าเหมือนกับของ X Series แต่มีเฉพาะในรุ่น 4 ประตูเท่านั้นนะครับรุ่นที่เป็นขับ 2 ยกสูง Freestyle Cab ไม่มี แต่ถ้าคุณซื้อตัวนี้แล้วคุณอยากได้ผมแนะนำอย่างนี้ให้คุณไปเบิก ไปซื้อของ Isuzu D-Max X Series ที่เป็นตัว cab เปิดได้เขามี X Series ที่เป็นตัว cab เปิดได้ไง นะผมว่าติดตั้งใส่กันได้นะครับฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันนะครับแต่ว่าลวดลายต่างกันคุณก็แค่ทำสีให้มันเป็นโทนเดียวกันกับ ตัวรถก็ได้หรือว่าจะเป็นสีอื่นก็ได้แต่คันนี้เนี่ยก็ให้เป็น Styling Bar สีดำมาตอนนี้ผมถามเนี่ยยังไม่มีสีอื่นนะครับยังไม่มีสีอื่นราคานะครับอยู่ที่ 26,750 บาทนะครับนี่คือราคาที่รวมภาษีแล้วแต่ถ้ายังไม่รวมภาษีประมาณสัก 25,000 นะครับนี่เผื่อใครจะแบบจะเบิกไปทำนู่นนี่นั่นนะครับ ก็จะมา พร้อมกับการยก ตัว ด้านบนนะครับให้มันมีช่องไว้สำหรับไฟเบรกดวงที่ 3 ซึ่งถ้าเป็นรุ่นเก่าอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัว Eclipse ใช่ไหม Mazda BT-50 Eclipse ที่เป็นแพลตฟอร์มตัว Ford Gen ที่แล้วนะครับ เขาจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 อีกชุดมาแล้วก็จะมีปลั๊กจากตัว Styling Bar เนี่ยเสียบเข้าไปนะครับหรือว่าจะเป็น Styling Bar ตัวแรกของ Mazda ที่มันจะแบบสั้นๆแค่นี้แค่ครึ่งกระบะนะครับก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้แล้วก็มีปลั๊กติดต่อนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเหมือน D-Max ก็คือมี มีการยกระดับให้เห็นกับไฟเบรกตรงที่3นะครับ คือในออสเตรเลียเนี่ยชุดนี้ยังไม่มีนะ เมืองไทยเราก็มีเพิ่มชุดแต่งตรงนี้เข้ามานะครับ ซื้อแยกซื้อมาใส่เพิ่มได้หล่อๆนะครับ หรือว่าจะขอส่วนลดเป็นของแถมลองคุยกับ dealer แต่ละที่ดูนะครับ นี่ เฮ้ย ไอ้ยะ ไอ้ยะ อันนี้กระเป๋าผมเองนะครับ torsion นี่มีบาร์นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดแต่งแล้วทำไมถึงตกใจ โคตรเบา เบากว่า Ford Ranger ไปแล้ว คุณดูครับ นี่ นี่ โอ้โห โอ้โห ลงอย่างบางเบานะครับ เหมือนไร้น้ำหนัก เดี๋ยวผมลองดีดด้วยนิ้วก้อยนิ้วเดียว เฮ้ย เฮ้ยยะ นิ้วก้อยนิ้วเดียว นี่เบากว่านิสสันนาวาร่าด้วยนะครับ ของนิสสันนาวาร่าก็มี นี่เบากว่า คุณดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้นิ้วก้อยดีดเลยนะ ผมจะไม่ใช้แบบไม่ต้องมานิ้วโป้งนิ้วโป้งดัน คุณดูครับ ไอ้ยะ สุดยอด เบาสุด เฮ้ย เบาสุดจริง คุณดู คุณผู้หญิงนี่ไม่ต้องห่วงละ คุณดูครับ คุณปิดแค่นี้ โอ้โห เบาๆเลย เบาๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปถ้าใครติดฟังก์ชันผ่อนแรงนะครับ ที่ฝากระบะท้ายมาจากของ Mazda เนี่ย คือคุณใช้ Mazda BT-50 เนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้ ถ้าคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของรถนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าปิดแรง ไม่ต้องปิดแรงอีกต่อไปแล้วนะครับ มันจะสูญเสียนะครับ มันจะแบบทำให้รถมันแบบปิดแล้วต่อไปอาจจะแบบคลอนได้หลวมได้มีเสียงดังได้นะครับ อันนี้ดีอ่ะ แล้วมันก็ลดเสียงตรงนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าของ D-Max เองก็ดีของ BT-50 เนี่ยเขาจะเป็นโลหะ ซึ่งปกติมันจะเสียงดังใช่ไหมแต่พอมันมีตัวเนี้ยมีผ่อนแรงเนี่ยนะครับ มันก็ช่วยให้เบา เห็นไหมเบาขึ้นไปเลย แล้วก็แข็งแรงด้วย เฮ้ย ดีว่ะนะครับ เบากว่า Ford Ranger แน่นอน อ่ะ ผมเทียบให้ ก่อนหน้านี้ Ford Ranger ผ่อนแรงได้ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ถ้าติดตั้งเป็นชุดตกแต่งเข้ามาของ BT-50 อันนี้คือเบาที่สุดนะครับ แล้วก็ที่หนักกว่าของ Ford Ranger ก็คือของ Nissan Navara นะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมว่าอนาคตเนี่ยก็คงจะใส่กันมาเป็นฟังก์ชันมาตรฐานได้นะครับ นี่ฮะ นี่คือตัว torsion ของเขานะครับนี่ ฉะนั้นหมายความว่าถ้าใครใช้ D-Max อยู่จะมาเบิกของ Mazda ไปใส่ก็ได้นะ ผมว่านี่นะครับ แต่เขาจะแบบยึดตรงกลางแล้วก็ลากมาเลยนะครับทั้งชิ้น แต่ของ Ford เนี่ยมันจะแบบไม่เต็มนะครับ ตัวคานเนี่ยมันจะไม่ได้ยึดเต็มนะครับ แต่มันมีระบบช่วยผ่อนนะครับ ช่วยทั้งค่อยๆชะลอนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงกลับเข้าไปให้โหดีมาก Liner อันนี้ก็จะต้องจริงๆต้องซื้อเพิ่มนะครับแต่ผมเชื่อว่าทุกๆ dealer แหละเขาน่าจะมี โปรเป็นของแถมเป็นอะไรให้กับลูกค้าอยู่แล้วข้อดีคือ liner ที่ Mazda ทำมาเนี่ยนะครับมันจะแนบไปกับ ผิวกระบะทางด้านข้างเห็นไหมนะครับแล้วก็โลโก้นะครับ ก็จะดูดี พวกนี้ก็จะเป็นตัว clamp ในการยึดกับ แนวของกระบะแต่ว่า styling bar เนี่ยมันช่วยเรื่องความสวยงามเป็นหลักนะครับแล้วก็จะช่วยเรื่องลมที่จะมาวนในกระบะเนี่ยอาจจะแบบช่วยได้บ้างนะฮะแต่หลักๆแล้วเนี่ยการดูแลรักษาก็ลำบากนิดนึงนะครับหนึ่งคือห้ามนั่งห้ามเอาของมากระแทกนะครับ ลำบากนิดนึงตรงนี้ ผมก็จะบอกว่ามันจะลำบากเรื่องการดูแลรักษานะครับใครที่บอกไฟท้าย LED ไม่ใช่ไฟท้ายเนี่ยเป็นหลอดไส้ทั้งหมดเลยมันจะเป็นไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้หมดแต่มีการทำพลาสติกด้านในรายละเอียดของโคมเนี่ยให้มันดูแบบเอ้ยเหมือนแบบมันเป็น LED หรูหราจริงๆไม่ใช่คุณส่องได้เลยมันเป็นหลอดไส้ตัวกันชนของ BT-50 เนี่ยนะฮะเขาก็ไม่ได้ทำมาเป็นแบบ D-Max ก็คือเป็นชิ้นเชื่อมต่อกันมา คือข้อดีมันก็มีเหมือนกันนะครับข้อดีคือเวลาที่รถมากระแทกเช่นมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นการชนที่มันไม่ได้ยุบจนเข้าถึงตัวถังเนี่ยนะครับ คือเราถอดแค่ชิ้นกันชนหรือเราจะเปลี่ยนเนี่ยก็แค่ชิ้นกันชนนะครับเราไม่ต้องไปทำสีตัวถัง มากมายเท่าไหร่นะครับเพราะมันไม่ได้ยู่เข้าไปนะครับในขณะเดียวกันถ้าเป็นของ D-Max เนี่ยบางทีมันชนมาแล้วแล้วมันมีผลเนี่ยนะครับมันไปกระแทกเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันก็อาจจะต้องแบบ มีการทำสีด้านข้างเพิ่มขึ้นด้วยนะครับและอย่างนี้เนี่ยถ้าคุณจะไปเปลี่ยนเป็นของแต่งก็ง่ายเพราะว่าชุดสีของตัวถังเนี่ยมันยังอยู่ใช่ไหมฮะ หลักๆแล้วนะครับ BT-50 เนี่ยก็ ตัวท็อปสุดนะครับ 4x4 เขาเรียกว่ารุ่น SP ก็คือ DBL 4x4 ใช่ไหม 3.0 นะครับ ราคาตัวรถท็อปสุดเกียร์อัตโนมัติอยู่ที่ 1,153,000 บาท ถูกกว่า D-Max V-Cross ที่มีชุดแต่ง 4,000 บาทนะครับ แล้วถ้าเป็นรองท็อปก็คือตัวที่เป็นเกียร์ manual นะครับ 4x4 เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรเหมือนกันเนี่ย จะมีราคาตัวรถอยู่ที่ 1,118,000 บาทนะครับ ถัดลงมาจะเป็น 1.9 ลิตร 4 ประตู Hi-Lacer ก็คือคันนี้แหละนะครับ ออปชั่นหลักๆเหมือนกัน ถ้าไม่นับเรื่องระบบที่เป็นเกี่ยวข้องกับ 4x4 นะครับ เขาก็จะมีฟังก์ชันเหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับ ก็คือเริ่มต้นที่ ขับ 2 ยกสูง Hi-Lacer 1.9 ลิตร 4 ประตู รหัสต่อท้าย 1.9 SP เหมือนกันเนี่ยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,070,000 บาท นะครับ 1,070,000 บาท แล้วถ้าเป็นรุ่น เกียร์ manual นะครับขับ 2 ยกสูงเหมือนกัน 1.9 ลิตรเหมือนกัน ราคาจะอยู่ที่ 1,012,000 บาท นะฮะหลักๆนี่คือ 4 เกรดที่ ออปชั่น top ต่างแค่เครื่องยนต์กับเป็นขับ 2 กับเป็นขับ 4 ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทาง Mazda JP บนถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับหรือบริเวณเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับที่แหมจังหวะบังเอิญมาเจอจริงๆ แล้วขอก็ถ่ายเลยนะครับแล้วเขาก็ใจดีให้ถ่ายด้วยนะครับใครสนใจมาดูรถก็มาดูกันได้นะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตาม MassAutoCar ทั้ง Facebook YouTube Blogdit IG นะครับรวมไปถึงช่องทางอื่นๆด้วยถ้าหากว่าเจอหน้าเรานะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ